สวัสดีเพื่อนๆตอนนี้เฮียอยู่ที่มิวเซียมสยามนะเรามาตามหาร้านกาแฟที่เปิดอยู่ในมิวเซียมสยาม เป็น moka pot นะครับ นี่หน้าตาของมิวเซียมสยามนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินตามหากันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไป ร้านน้องก็จะเปิดอยู่ริมกำแพงของมิวเซียมสยามนะ นั่นนะครับเห็นอยู่ ไกลๆริมทางเดินนะเดี๋ยวเราไปหาน้องกัน
อืม
ที่จอดรถปุ๊บเขาบอกเลยเข้าฟรี MOVE COFFEE เวอร์ชันอะไรแล้วเนี่ย
ว่าฉัน ว่าฉัน
ไอ้ตรงเนี้ยไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
ตรงนู้นเปลี่ยนเยอะเลยตรงนู้นเปลี่ยนเยอะ
ใช่ตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ค่ะคนยังจำภาพเดิมใช
เปลี่ยนไม่ได้เล่ยเปลี่ยนรถก็ไม่ได้
ใช่
เที่ยวลาเต้
ก็ ได้ค่ะ
มีรุ่นน้องพี่มาถ่ายไปแล้ว
อืม
เห็นอยู่
พออยู่ตรงนี้คนไม่ค่อยมาถ่าย นะ
ตอนนี้เปิดมาไหนบ้างอ่ะ
หยุดจันทร์อังคารค่ะ นอกนั้นก็เปิด พุธถึงอาทิตย์เลย10 โมงถึง6 โมงค่ะ
อ๋อ
ใช่
ปักหมุดตามเพจเนาะ
ตามเพจตามเฟซดีกว่าค่ะ ใช่ เพราะว่า Google มันแก้ไม่ได้
โอเคจริงๆปักหมุดอะไรนะพิพิธภัณฑ์
อ่า พิพิธภัณฑ์ก็ได้ค่ะมิวเซียมสยามใช่ค่ะ
มิวเซียมสยาม
หวานนะคะ ถ้าทานหวานยังไงไปเพิ่มได้ค่ะ
อันนี้เป็นร้านแบบเวอร์ชัน2แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะไว้ทำขนมค่ะ
เต็มที่เลย รอบที่แล้วพี่เคยทานอะไรนะปังทอด
ใช่ค่ะขนมปังทอดรอบนี้เรามีเยอะเลยค่ะแซนด์วิชเบอร์เกอร์ฮอทดอกค่ะ
รอบนี้มีอะไรเพิ่ม ไหม อุตส่าห์ทำเมนูใหม่แต่พี่ก็จะทำปังทอด
ปังทอด signature ของที่นี่ค่ะ
<laughs> original original
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้นะแป๊บนึง
โอ้โหที่อบเขาน่ารักมากเลย
พี่เอาปังทอดนะ
ปังทอดครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คือตั้งใจขี้เกียจเก็บใช่ไหมกันฝนเลย
<laughs> ใช่ค่ะเอาไว้หลบฝนโดยเฉพาะ ได้ค่ะได้ค่ะ คือเคยติดต่อถามไปแล้วล่ะค่ะ คือเหมือนว่าถ้าจะเอาให้มันตรง map เลยเนี่ย คือเราต้องส่งเรื่องไปแล้วก็เคยส่งไปแล้ว ส่งไปหา Google คือส่งเรื่องไปเรียบร้อยแล้วเขาเหมือนเขาต้องแบบหาแบบแบรนด์ชื่อแบรนด์เราอะเอาแบรนด์เอาชื่อแบรนด์เราเนี่ยปักลงกับดินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแปะที่มันให้อยู่ที่เนี่ยจริงๆ
อ๋อ
ใช่ ขึ้น
พี่เห็นฝรั่งเริ่มเดินแถววัดพระแก้ว
ใช่ค่ะใช่
โอ้
มาแล้วค่ะ
เยอะโอ้โห
เฮ้ยทำไมเป็นขนมปังปิ้งที่ background โคตรสวย